รฟม.เร่งถมทรายจัดทำใหม่ช่วยให้ผู้คนเดินทางสะดวกขึ้น รฟม.ยกระดับการดำเนินงานโครงการเพิ่มเติม สองพัน คิว พร้อมเปิดถนน เก้า ตุลาคม โดยมีแผนเดิมสำหรับการเททรายและคอนกรีตอัดไปคาดว่าจะครบ สองพัน คิว ภายในวันที่ เก้า ตุลาคม และความสูงของทรายตอนนี้อยู่ที่ สอง เมตร รวมความสูงของคอนกรีตที่เสริมแล้ว ห้า เมตร จะเป็น เจ็ด เมตร เมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาวันที่ หนึ่ง ตุลาคม ที่โรงพยาบาลวชิระนายกิติกรตันเป่า รองผู้ว่าการการรถไฟฟ้าพร้อมด้วยนางวรัญญาลีลาบูรณพงศ์ผอ.เขตดุสิต และผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์อนุแสงจิตสงเกษม ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวชิระพยานระบุว่าพบช่องว่างบริเวณแนวท่อประปาซึ่งได้มีการเข้าตรวจและใช้คอนกรีตอัดไปประมาณ หนึ่งร้อย คิวเพื่อป้องกันการเกิดรอยต่อขณะเดียวกันมีการปูนเสร็จตัวลงมาเพื่อเสริมความแข็งแรงคาดว่าจะเททรายลงไปประมาณ หนึ่งพันสามร้อย คิวจนกว่าจะครบ สองพัน คิวซึ่งผลรวมของความสูงที่เป็นไปได้ สองจุดห้าเจ็ด เมตร แม้ว่าฝนตกหนักช่วงบ่ายแต่ทางกรุงเทพมหานครได้นำเครื่องสูบน้ำมาใช้ในการควบคุมภาระน้ำพร้อมบอกว่าการทำงานยังคงตามแผนเดิมซึ่งจะเปิดการจราจรได้ภายในวันที่ เก้า ตุลาคมขณะที่พื้นที่ใต้อาคารสน.สามเสนได้มีการฉีดปูนเพื่อเสริมความแข็งแรงพร้อมเร่งสูบน้ำออกเพื่อรักษาสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม